กว่างานเรานั่นเองนะครับเอาล่ะเราไปดูสักตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าจริงๆมุมมองนี้เนี่ยแทรกและซึมลึกอยู่ในสถานการณ์ชีวิตเราด้วยเหมือนกันไปดูเหตุการณ์ไม่ค่อยรวยนะพูดถึงถ้าสู้กับนักธุรกิจรวยสู้ไม่ได้ แต่เขาก็มีรอยยิ้มและมีความสุขได้อยู่เหมือนกัน ในแต่ละวัน ทำไมครับแล้วมันเกี่ยวกับ 3P อย่างไรคิดว่าไงครับ
มาจาก การให้
ครับ นะการให้นะ คล้ายๆแกก็แถมเยอะทีเดียวนะพูด <laughs> ให้นี่แม้ดูเหมือนจะไอ้ที่เหลืออยู่ก็จะลดลงนะ
อืม
มีน้อยลงแต่ทำไมเกิดความสุข อาจารย์ก็พอแล้วเอามาเนี่ย พอเพียงใช่ไหมอย่างปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เริ่มมองไปไกลกว่าตัวเองการให้ก็จะขึ้น คืออยู่ยังมีความหมายเนี่ยคือมันอยู่เพื่อบางสิ่งนะเพื่อที่ไปไกลกว่าอยู่เพื่อตัวเองในจุดเริ่มมันตรงนี้เขารู้สึกว่า ตัวเราประมาณนี้แหละโอเค นะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องทรัพย์สินเงินทองใช่ไหมถ้าไอ้ตรงนี้ไม่พอนี่ขั้นหนึ่งไม่พอส่วนใหญ่ก็จะไม่ไปขั้น3นะก็จะยังจะจมอยู่ที่ขั้นแรกใช่ไหมครับอ่ะทีนี้เรามาดูซิ นักธุรกิจในตอนท้ายเนี่ยแทนที่จะซื้อตึกแกเป็นซื้อข้าวกล่องมาฝากคนขับรถ นะ <laughs> แสดงว่าแกได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับ 3P ด้วย ไปซื้อตึก
การให้
ใช่ไหมเหมือนกันนะ
การให้การแบ่งปัน
การแบ่งปันนะ สังเกต สีหน้าของคนขับรถน่ะแกงงๆกันนะเฮ้ยแปลกเว้ยวันนี้ <laughs> หัวหน้าซื้อของมาฝาก นั่นอาจจะหมายความว่าก่อนหน้านี้นักธุรกิจคนนี้เขาอาจจะไม่ทันได้นึกนะ ว่าทำตามหน้าที่อะไรเงี้ยนะ แต่ วันนี้ เขามองต่าง คิดถึงคนรอบข้างแล้ว ไอ้ตรงนี้เริ่มเป็นจุดเริ่มของการให้นะคืออาจจะให้คำ ชื่นชม คำขอบคุณก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็น โอกาสที่เราได้ไปถึงขั้น3ได้แล้วก็มีความสุขนะครับเอาละครับทีนี้เราจะยังไงดีนี่เรามาสังเกตดูซิว่าบางครั้งเนี่ยการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตในการใช้เวลาของเราเนี่ยบางครั้งเราก็พลาดไปนะ อาจจะไปจมอยู่กับขั้นหนึ่ง จนลืมขั้น2ขั้น3ความสุขก็พร่องไปได้นะ เช่นข้อไหนบ้างข้อ A เกี่ยวไหม บางทีทำงานหนักจน ให้เวลาอยู่กับคนรักครอบครัวน้อยไป เป็นไปได้ไหมฮะ อันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดการพร่องความสุขข้อ2ไปใช่ไหมอยู่กับความใกล้ชิดผูกพันก็จะไม่ได้มันมาจมอยู่กับขั้นที่1แล้วข้อ B ล่ะ ไม่ได้กล้าพูดสิ่งสำคัญในใจกับคน